คลิปนี้เป็นการเดินทาง1วัน2จังหวัดของภาคอีสาน เริ่มต้น Roadtrip กันที่จังหวัดสกลนคร
ตอนนี้ผมอยู่ที่พญาเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนครนะเพื่อนๆ
ดินแดนแห่งธรรมและความเชื่อ คำว่าเต่างอยไม่ใช่แค่ชื่อเพลง แต่เป็นเรื่องเล่าในประวัติศาสตร์กว่า 400 ปี
ส่วนคำว่าเต่างอยเนี่ยหมายถึงเต่าที่อยู่บนที่สูงนะครับ
และมาสิ้นสุดที่จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดที่ 77 ของไทย และที่นี่วัดเจติยาคีรีวิหารหรือวัดภูทอกที่ทุกคนรู้จักกัน ว่ากันว่าถ้าไม่แข็งแรงไม่เห็นดินแดนสวรรค์บนภูทอก
โอ้ นี่คือแดนสวรรค์นะเพื่อนๆนี่
และนี่คือ Roadtrip สกลนครบึงกาฬ 1 วัน 2 จังหวัด
ตอนนี้ผมอยู่ที่พญาเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนครนะเพื่อนๆ ตรงนี้ค่อนข้างเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานของเราเนี่ยมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก เยอะจริงๆ ยิ่งใครที่เป็นสายมูเนาะไม่ควรพลาดเลยนะครับ เรื่องอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมพาไปชม ต้นตะเคียนที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ หลายต้นด้วยนะ ต้นตะเคียนทั้ง3ต้นที่วัดนี้นะครับ เขาเอามาตั้งโชว์อยู่ที่นี่นะครับ ก็จะมี รอยอารยธรรมจากแป้งนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีคล้ายๆรอยแป้งนะครับ มาตามท่อนไม้นะครับ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต้นตะเคียนใหญ่มาก นี่นะครับ ใหญ่มาก ต้นตะเคียนยักษ์นะครับ เป็นต้นตะเคียนนะครับ สวยนะครับ ต้นใหญ่ด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นฐานรากของต้นตะเคียนนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังคุณแม่นะก็ใครที่เข้ามาสักการะก็สามารถที่จะซื้อชุดไทยมาถวายคุณแม่ทั้ง3ได้นะครับ ก็จะมีราวให้ห้อยอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ ในบริเวณก็สามารถจุดธูปขอพรหรือจุดธูปกราบไหว้ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าขององค์เจ้าแม่ตะเคียนทั้ง3นะครับ ก็สามารถถามหรือขอพรจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถเสี่ยงเซียมซีหรือล้วงนัมเบอร์นะครับ เพื่อที่จะ ดูคำทำนายทายทักของคุณแม่ทั้ง3นะนี่นะครับ ก็จะเป็นบอร์ดเซียมซีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูพญาเต่างอยกันนะครับพญาเต่างอยนะครับ เป็นรูปปั้นเต่าขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะริมน้ำพุงในอำเภอเต่างอยนะ ระหว่างที่เราจะเดินไปที่พญาเต่างอยนะครับซ้ายมือเราก็จะมีสะพานบุญพญาเต่างอยนะครับนี่นะครับ ด้านหน้าก็จะมีพญานาคอยู่2องค์นะครับ สะพานก็จะเป็นสะพานแขวนเหล็กนะเพื่อนๆนี่ครับเป็นสะพานเหล็ก คลองที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยครับก็จะเรียกว่าคลองน้ำพุงนะครับตอนนี้อากาศดีมากเลยนะแดดออกแต่อากาศเย็นนะครับมีลมตลอดนะ น้ำไม่ค่อยเยอะมากนะครับน้ำค่อนข้างใสเลยนะเห็นพื้นเลย หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปที่ พญาเต่างอยนะครับเพื่อนๆ ไปตอนนี้ก็เที่ยงละเดี๋ยวผมจะต้องมีเดินทางต่อไปที่จังหวัดบึงกาฬอีกนะก็น่าจะใช้เวลาร่วมๆเกือบ3ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราไปดูพญาเต่างอยกันครับ
ส่วนด้านวัตถุมงคลนะครับพี่น้องผู้ใดที่จะเช่าวัตถุมงคลพญาเต่างอยก็ขึ้นมาสอบถามได้เด้อเป็นพิธีกรรมแล้วค่อยมาเด้อมาเปิดประตูโชคร่วมบุญกับองค์ท่านด้วยกัน อาหารปลานะครับไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้านหลังพญาเต่างอยไปเด้อไปให้อาหารปลาและปลาไม่ขึ้นมาก็ไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เด้อ นะครับวันนี้นะครับ อากาศหนาวเย็นนะ ครับขอพรเสร็จแล้วนะครับผู้ใดที่จะมาร่วมบุญกับองค์พญาเต่างอยก็ขอเชิญเด้ออย่างยิ่งเราได้แสดงเจตนาเท่าไหร่นะครับต่อองค์ท่านด้วยจิตเป็นบุญเท่าไหร่คำว่าโชคดีก็บังเกิดโดยเร็วพลันเช่นกัน อาจจะเปิดโชคบอกมาไหม
เต่างอยหมายถึงเต่าที่อยู่ริมตลิ่งหรือโขดหินโดยมีประวัติที่เล่าสืบต่อกันมาว่าเมื่อราว 400 ปีก่อนไทยได้ทำสงครามกับลาวคนลาวพ่ายแพ้จึงถูกกวาดต้อนมาอยู่ในประเทศไทยเมื่อเดินทางมาถึงลำน้ำพุงซึ่งเป็นลำน้ำขนาดใหญ่ที่มีเต่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากจึงเห็นว่าบริเวณนี้น่าจะมีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเป็นที่อยู่อาศัยจึงได้ตั้งถิ่นฐานขึ้นบริเวณนี้โดยตั้งชื่อว่าหมู่บ้านเต่างอยตามสภาพสถานที่มีเต่าอาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำและทั้งหมดก็คือประวัติคร่าวๆของ พญาเต่างอยนะครับก็ หลังจากนี้ไอ้คงต้องเดินทางต่อแล้วนะใครกำลังคิดที่จะทำอะไรก็สามารถมาขอพรกับพญาเต่างอยได้นะครับ ที่นี่นะครับสกลนคร
ตรงขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็เราจะเดินขึ้นไปตรงถึงถ้ำพระวิหารที่มีพระพุทธรูป
ครับ
ที่คนทั่วไปเวลาขึ้นไปถึงชั้น5เขาก็จะไปไหว้สักการะแต่ในระหว่างทางขึ้นอ่ะมันจะมีช่องเขา
ช่องเขาใช่
ไว้สำหรับถ่ายรูป
ครับ
เหมือนเป็นถ้ำอะไรเราก็เก็บบรรยากาศตรงนั้นได้เสร็จแล้วพี่เดินฝั่งซ้ายไปเลยพี่ไหว้พระเสร็จพี่เดินฝั่งซ้ายไปมันจะเดินไปเรื่อยๆแล้วก็จนถึงพุทธวิหาร
ได้ครับ
พอถึงพุทธวิหารปุ๊บ มันจะมีบันไดให้พี่เดินย้อนกลับมานะมันจะมีบันไดขึ้นไปชั้นที่6ขึ้นไปชั้นที่6เพื่อเราจะมาเดินรอบ
อ่ะครับ
ตรงสะพานไม้ด้านบน
และที่เห็นแลบๆอยู่ใช่ไหม
แล้วเราค่อย ใช่ใช่แล้วเราค่อยลงมาด้านหน้ามาเก็บวิวด้านหน้าอีกรอบนึงมันก็เหมือนวนรอบเลย
อืม
เพราะว่ามันจะได้ครบเนาะวิวมัน
แล้วก็จะมีจุดที่ผมดูมาก็คือเขาจะไปถ่ายกันตรงที่ว่าเป็นเหมือนเป็นแยกออกไปนิดนึงอ่ะเป็นหลังเล็ก
ตรง มันจะมีวิวตรงชั้น6
ๆอ๋อเป็นชั้น6เนาะ
ให้เราถ่ายรูปได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูคือชั้น6เนี่ยมันจะเป็น
อ่าครับ
จุดที่เราไว้ถ่ายรูปมันจะเห็นภูทอกใหญ่เห็นอ่างเก็บน้ำพระราชดำริแล้วก็ส่วนมากคนจะไม่ค่อยขึ้นไป
ครับ
คนจะไม่ค่อยรู้
ครับ
ส่วนมากเขาไปนั่งตรงโขดหิน
อืม
เป็ นเหมือนยื่นออกไปอะครับยื่นออกไปนิดนึงแล้วก็ถ่ายรูปตรงนั้นก็จะเห็นวิว
อืมครับ
ส่วนมากนักท่องเที่ยวเขาจะชอบขึ้นไปตรง พุทธวิหารขึ้นไปชั้น6ชั้น6ก็มันจะอยู่ซ้ายมือเลยมันจะเดินลงไปอีกมันก็จะเป็นวิวสำหรับถ่ายรูป
อืม
ครับเสร็จแล้วเราค่อยวน กลับมาแล้วก็วนเป็นสะพานไม้เนี่ยชั้น6
ครับ
เดินลงมารอบนี้ก็ได้ข้างบนเนี่ย รอบอีกรอบหนึ่งค่อยลงฝั่งนี้หรือว่าพี่จะขึ้นไปชั้น7อีก ก็วนรอบเลยชั้น6เนี่ยเห็นไหมที่คนตัวเล็กๆนะครับพี่ฝั่งนี้ก็ได้ นี่เนี่ย เห็นไหม
โอ้
คนตัวเล็กๆอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วครับครับ
ใช่อันนั้นคือชั้น6
โอ้โอเค
เวลาเราไปถึงพุทธวิหารชั้น5เนาะชั้น5ก็จะขึ้นไปชั้น6ไปถ่ายตรงวิวนู้นแล้วก็วนกลับมา แล้วก็เดินรอบ
แล้วตรงธงชาตินี่ห้ามขึ้นใช่ไหม
ขึ้นได้
โอ้โห
นี่แหละผมก็เลยจะแนะนำอยู่ว่าเราวนเก็บบรรยากาศชั้น6ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็เดินย้อนกลับมาทางนี้มันจะไปถึงเดินตรงไปเรื่อยๆมันจะเป็นถ้ำพญานาคพอถ้ำพญานาคปุ๊บเลยไปอีกนิดนึงมันจะเป็นบันไดขึ้นไปชั้น7ให้พี่ขึ้นไปตรงนั้น
ครับ อืม
ชั้น 7แล้วก็พี่ก็ต้องเดินขวามืออย่างเดียว
ครับ
ตรงอย่างเดียว
อืม
แล้วก็มันจะไปเจอทางแยกมันจะมีป้ายตรงต้นไม้ชั้น7อ่ะ
ครับ
เราก็ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเพราะว่ามันจะเป็นทางชันขึ้นไปให้พี่เดินขวาเลยเสร็จแล้วพี่ก็กลับไปทางเดิมย้อนกลับไปทางเดิมก็ได้ถ้ากลัวหลงถ้าไม่กลัวหลงก็คือย้อนกลับมานี่แล้วก็โค้งค่อยตัดเข้าไป
ตรงต้นไม้ชั้น7 ปิดกี่โมงครับเนี่ย
ก็ประมาณตอนนี้
ค
ปิดจริงๆห้ามขึ้นก็คือ5 โมง 5 โมงเย็นเนาะแต่ว่าขึ้นได้
งทันหรอเนาะ
ทัน
<laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดภูทอกแล้วนะเพื่อนๆถึงแล้วนะก็เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นไปนะครับ นี่ครับเป็นทางเข้า ขึ้นมานี้ผมจะต้องพูดเบาๆนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่สงบนะครับค่อนข้างที่จะต้องพูดเสียงเบานิดนึง ถ้าขึ้นไปภูทอกได้เนี่ย เป็นวิวที่แบบสวยมากเลยนะ ถ้าเดินขึ้นเขาไปพูดไปเนี่ยสงสัยผมจะหมดแรงก่อน อันนี้ก็จะเป็นแมปคร่าวๆแนะนำสถานที่นะครับ เพื่อนๆดูทางขึ้นของจริงกันนะครับ นี่นะครับ เริ่มกัน มีทั้งหก มีทั้งหมด7ชั้นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไอ้จะไปให้ครบทั้ง6ชั้นเลยนะยังไงก็เอาใจช่วยด้วยนะครับ ก็ ไม่รู้จะไหวไหมนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะแบกน้ำหนักตัวเองไหวหรือเปล่านะครับ ระหว่างยืนพักนะครับเพื่อนๆ ผมมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับรู้ดีรู้ชั่วคือตัวปัญญารู้ยึดรู้ติดผิดทางนั้นทุกข์สิกขาสามคือศีลสมาธิปัญญางามสง่าเพราะ สงบอดทน ผมจะอดทนครับเพื่อชั้น6 ก็ มีชั้นขั้นบันไดนะครับแล้วก็ จะมีชั้นพักให้เรื่อยๆตลอดนะครับ เหนื่อยก็หยุดพักก็ได้นะ ใครอยากลดความอ้วนนะครับมาได้เลย เหมือนผม ตอนนี้ก็ ชั้นที่2แล้วนะ เริ่มเหนื่อยแล้ว ถ้ายังไงเดี๋ยวผมเก็บภาพอินเสิร์ตมาให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับผมแล้วเจอกันข้างบนนะ ชั้น3แล้วนะ ไปกันต่อ ถ้าเจอทางแยกนะครับให้เลี้ยวขวานะเพื่อนๆนะ เลี้ยวขวานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะขึ้นไปถ่ายรูปวิวนะ นี่นะครับ เพื่อวิวสวย เพื่อวิวสวย ไปกันต่อ ชันมากเพื่อน ชันมากๆโอ้ ไปถ้ำพญานครว่าเหนื่อยแล้วนะ ผมไปถ้ำพญานครว่าเดินขึ้นเขาลงเขาเหนื่อยแล้วนะ อันนี้ผมเพิ่งขึ้นอยู่เลย เหนื่อยกว่าถ้ำพญานครอีก ไปกันต่อ เพื่อวิวสวย ไปกันต่อนะครับ ดูอัตราเต้นหัวใจนิดนะ เอาเรื่อง โอ้โอ้ โอ้เซ ไปกันต่อ ตอนนี้ผมตั้งกล้องตรงแล้วนะเพื่อนๆดูนะฮึบ แฟบ ดูบันไดนะครับ และนี่คือ ทางลงตอนนี้กล้องผมตั้งฉากแล้วนะเพื่อนๆนี่คือทางลงนะ ใช่อะไรครับที่หยุดคุยด้วยก็เพราะว่า <laughs> เหนื่อย เดี๋ยวผม ขอผ่านชุดนี้ไปให้ได้ก่อนนะ เดี๋ยวเราคุยกันใหม่นะเพื่อนๆนะตอนนี้ก็ถึงชั้น5แล้วนะเพื่อนๆ ก็จะเห็นบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ นี่นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไปกันต่อเนาะ ระหว่างทางนะครับเนี่ย ระหว่างทางที่เดินทางมาจากจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็ ต่อไปยังบึงกาฬ ผมมาตั้งแมปที่เป็นGPS รถยนต์นะครับก็พาผมมาตามทางนี้เลยนะครับเพื่อนๆทางที่เป็นมีแต่ เขาเรียกอะไรนะ ต้นยางพารานะครับเนี่ยครับ นี่นะเพื่อนๆดูนะที่เป็นพุ่มๆสีแดงๆนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นป่ายางพาราทั้งหมดเลยนะ โอ้ผมก็ไม่รู้ผมผ่านมาจากจุดตรงไหนบ้างเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่รู้ถึงชั้นไหนแล้วนะ เพราะว่าผมก็พักมาเรื่อยๆนะครับมันค่อนข้างที่โคตรสูงเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวดูข้างหน้านะน่าจะขึ้นเป็นชั้นที่6แล้วนะนี่ครับข้างบนก็โอ้ไม่ใช่ขึ้นไปอีกทีก็เป็นชั้นที่6แล้วนะนู่น ไปกันต่อเดี๋ยวค่อยพักทีเดียวนะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เพลงนี้เข้ามาในหัวเฉยเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย ตอนนี้ก็ 4:30 นะเพื่อนๆแดดเผาแรงมาก หมดแรงไปกับแดดนะ โอ้ พี่แกบอกให้เดินวนขวานะ ขวาก็จะเป็นตรงนี้ แล้วก็บอกว่า วิวลังกา เฮ้ โหตรงนี้เย็น เย็นมาก เดี๋ยวลองเดินไปตรงนู้นดูก่อนนะจะเห็นบึงนะเพื่อน น่าจะเป็นกุฏินะครับ สำหรับพระนะครับไม้ก็หนัก93นะเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องไม้กระดานค่อนข้างมั่นคงเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค ไปชมทิวทัศน์แดนสวรรค์กัน ตอนนี้ได้ภูเขา บังแดดให้นะ เย็นสบายดี ตรงนี้เขาเรียกว่าผาเทพนิมิตนะครับ นี่ เขาเรียกว่าผาเทพนิมิตนะ นี่นะครับผาเทพนิมิต เดี๋ยวผมก็จะเดินอ้อมเขาไปเรื่อยๆนะ ผมยังหาไม่เจอนะครับว่าถ้ำอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ก็ยิงคุยกับพี่เขาแล้วแหละ <laughs> แต่พอขึ้นมาลืมหมดเลย เหนื่อยจนลืมนะ โอ้ นี่นะครับเป็นทางเดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับนี่เลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ไอ้ก็เดินมาถึงทางขึ้นชั้น6แล้วนะครับ ที่เห็นพูดได้ปกติก็เพราะว่า <laughs> จอดพักหลายที่นะครับ <laughs> เลยพอมีแรงเดินต่อนะครับเลยมีแรงพูดต่อเนาะนี่นะครับทางขึ้นชั้น6เดี๋ยวผมทิ้ววิดีโอขึ้นให้ดูนะ โอ้ว้าว ไป ถึงชั้น6แล้วนะครับ โอ้มีพระนะครับตรงนี้ เดี๋ยวไอ้ขออนุญาตกราบพระก่อนนะครับเพื่อนๆนะขอพรท่านก่อนนะครับอันนี้ก็ ผมขึ้นมาชั้น6แล้วนะ แต่ผมเดินอ้อมมาฝั่งขวานะครับ ผมเดินอ้อมมาฝั่งขวานะเพื่อนๆนะ อ๋อ ขึ้นไปข้างบนนั่นเองขึ้นไปบนยอดสุดเลยนะครับ ที่จะมีธงชาติปักข้างบนนะครับ นี่นะครับทางขึ้น นี่ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวภูวัวนะครับ นี่ เดินได้ไหมเนี่ย เพื่อเพื่อนๆไป เราไปดูกัน โอ้ เดินแข็งแรงอยู่นะครับไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวล เหรอ โอ้ แต่มาถึงนี่ยังสวยเลยนะ โอ้ ทำได้ดีมากครับ นี่มีที่นั่งพักด้วยนะ โอ้เขาทำได้ดีมากนะครับ นี่คือแดนสวรรค์นะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเราไปดูวิวพร้อมกันนะเพื่อนๆนะ ไป ระวังหัวนะครับตอนนี้ก็ <laughs> เดินหลบนะครับเนี่ย เพราะว่าหน้าผาเนี่ย หินนี่คือเอียงมาหาเรานะครับ โอเค เดินตรงต่อไป วิวก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ พระแต่ละองค์หน้าตาไม่เหมือนกัน เอ๊ยยังไง ก ก็ ดูวิวเพลินไปหน่อยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภูทอก จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดที่ 77 ของประเทศไทย ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมต้องหาที่พักก่อนนะครับ เนื่องจากวันนี้ 5 โมงกว่าแล้ว และแล้วก็ไปต่อไม่ทันนะครับ เดี๋ยววันนี้คงต้องหาที่นอนที่บึงกาฬนะเพื่อนๆ ที่ผมคิดไว้นะครับ มีอยู่ที่หนึ่ง ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยนะ ว้าไป ตอนนี้ผมก็ได้ที่พักแล้วนะครับวาร์ปมาที่พักเรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ หน่วยบริการตำรวจทางหลวงของบึงกาฬนะครับ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อย่างผมเนี่ยเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์เนาะก็ อย่างภาคอีสานเนี่ยก็มีให้หลายจุดเหมือนกันนะ ถ้าใครแบบว่า ข้ามจังหวัดไม่ทันหรือเหนื่อยจากการเดินทางตอนกลางคืนก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ทางหลวงกรมทางหลวงได้นะครับ ของพี่ๆตำรวจทางหลวงได้นะ ก็ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับ ลองโทรมาถามก่อนนะว่าห้องว่างไหมนะครับเผื่อเราจะ ไม่เผื่อบางครั้งไม่มีห้องว่างครับ มีนักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางเขาเข้ามาพักกัน มีประชาชนท่านอื่นเข้ามาพักกัน อย่างวันนี้ไอ้เข้ามาพักก็ติดต่อพี่ๆเขาเข้ามาก่อนนะครับ ว่าสถานที่เนี่ยพร้อมไหมแล้วก็มีท่านอื่นพักอยู่ไหมนะครับ โดยรวมนะครับ ตรงนี้ด้านหลังผมนะครับ ก็จะเป็น ห้องพัก ที่มีแอร์นะ ที่นี่นะครับ บึงกาฬนะ โอ้ผมประหลาดใจมากเลยครับ ห้องพักนี้เหมือนโรงแรมเลยนะเพื่อนๆไป เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันเนาะมีเตียงให้นะครับ1เตียง มีโต๊ะทำงานให้นะครับ แล้วก็มีอีก1เตียงนะครับ นี่ก็จะเป็น มีทีวีให้นะ แล้วก็จะมีแอร์ให้นะครับ นี่ครับผม ของกรมตำรวจทางหลวงนะครับ ตรงนี้คือบึงกาฬนะครับเพื่อนๆ สามารถเปิดแอร์ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้อากาศเย็นก็คง ไม่ได้ใช้บริการแอร์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ ถือว่าเป็นห้องพักที่ดีเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับ ประชาชนเนาะ ต้องขอบคุณโครงการดีๆนะครับ ที่มีให้ประชาชนขอบคุณพี่ๆขอบคุณกรมตำรวจทางหลวงนะครับผมขอบคุณจากใจเลยครับ อย่างผมก็ ใช้บริการเป็นครั้งที่2และหน่วยที่2และ ประทับใจครับผมโอเคยังไงวันนี้ไอ้ขอตัวโหลดไฟล์เข้าคอมก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางต่อไปที่จังหวัดหนองคายนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไอ้หาข้อมูลท่องเที่ยวก่อนเนาะส่วนมากที่เที่ยวก็จะเป็นพวก unseen นี่แหละช่วงนี้อากาศดีนะครับอากาศค่อนข้างเย็นนอนธรรมชาตินี่ หนาวได้ใจเลยครับก็ช่วงนี้เข้าแต่อุทยานแล้วก็จะไปกางเต็นท์ซะส่วนใหญ่เนาะพรุ่งนี้ไอเดินทางเป็นวันที่9แล้วจะเข้าจังหวัดหนองคายนะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าหนองคายมีอะไรเที่ยวด้นสดอย่างเดียวนะครับไม่ได้หาข้อมูลเลยอย่างวันนี้เพื่อนๆอยากแนะนำจังหวัดบึงกาฬนะครับให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รู้ว่าจังหวัดบึงกาฬมีที่เที่ยวอะไรที่น่าเที่ยวอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้นะครับพูดคุยกันนะครับอาจจะได้เก็บเป็นข้อมูลเนาะเราจะได้กลับมาเที่ยวหรือคนอื่นที่อยากมาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬจะได้มาเที่ยวบึงกาฬจากข้อมูลเพื่อนๆในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้นะ สวัสดีครับ